ได้เลย อืมกลิ่นหอมจังเลยอะ วิธีการกินที่ถูกก็คือใช้ตะเกียบ อะไร ทำไมไม่มีเส้นออกมาเลย โอ๊ยพอกันที กินแบบนี้ก็ได้ อืม อร่อยจัง โอ้ยฉันไม่เป็นไรสาวๆ ฉันแค่ฝัน โอ้พระเจ้า นี่ไม่ใช่แค่ฝัน ฉันได้บะหมี่ถ้วยยักษ์ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ใจเย็นๆนะ ยังมีเวลาให้ตื่นเต้นอีกเยอะ ตอนนี้ถึงตาฉันกินแล้ว มาลองกัน โอ้โห ฉันไม่คิดมันจะอร่อยขนาดนี้ สุดยอดไปเลย เอาซอสมะเขือเทศไหมเพื่อน แบบนี้อร่อยกว่า อืม เส้นชีสมีรสชาติที่สุดยอดไปเลย ฉันไม่อยากทำให้มันเสียรสชาติ หมดแล้วเหรอ โอ้